ครับ มีโครงรถอีกคันหนึ่งนะครับ เผื่อใครสนใจเอาไปปั้นต่อ เป็น Rebel Honda Rebel 250cc เป็นโครงรถผมซื้อมากะว่าจะมา คัสตอมนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว งานมันเยอะ โครงเดิมนะครับ อะไหล่ค่อนข้างจะครบ ดูความสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานเองครับ ตอนแรกมีโปรเจกต์ว่าจะทำเป็นโอสคูนะครับ วางเครื่องใหม่ แต่ตอนนี้ ขี้เกียจละ ลงขายดูก่อน ครับ โชคยังดี เดิมๆเลยนะครับ กล่องซีเรียยังมีเลย แต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ติดรถมา นี่คอยหัวเทียนก็มี โอเค เผื่อใครอยาก เอาไปลุ้นต่อนะครับ ปักเท้าก็ยังโอเคนะครับ แต่ไม่มีขาตั้งนะครับคันนี้ นะครับ สภาพนี้ผมขายอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ขายถูกๆไปเลยครับ สนใจก็โทรมาได้ครับ 0865369632